ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง FM 95.5 MHz
กลับมาช่วงนี้กับรายการร่วมสร้างประเทศไทยครับมาติดตามเรื่องของรัฐบาลนโยบายต่างๆที่รัฐบาลได้มีการส่งเสริมและก็ได้มีการพยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่งเสริมในเรื่องของการหมุนเวียนของเงินส่งเสริมในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของผลกระทบจากโรคโควิด -19 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็พอใจการสำรวจจากสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะครับที่ระบุว่าผลงานของรัฐบาลในปี 2564 เนี่ยเป็นที่ประทับใจของพี่น้องประชาชนและก็เป็นที่น่าพึงพอใจมากอย่างน้อย3อันดับแรกครับคุณผู้ฟังก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส 3และจะมีเฟส 4ในอนาคตนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับและก็การเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการประกันรายได้เกษตรกรสะท้อนว่ารัฐบาลเนี่ยมาถูกทางในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนส่วนมาตรการลดค่าครองชีพช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้ง4โครงการได้แก่คนละครึ่งเฟส 3นะครับยิ่งใช้ยิ่งได้การเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและการเพิ่มกำลังซื้อผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับปัจจุบันมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ที่ 41.44 ล้านคนนะครับและก็ยอดใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 236,787 ล้านบาทโดยโครงการคนละครึ่งเฟส 3และก็ยิ่งใช้ยิ่งได้ยังใช้ได้ถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับย้ำว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 3และยิ่งใช้ยิ่งได้ยังคงใช้ได้ถึง 31 ธันวาคมนี้ซึ่งเชื่อว่าจะมีการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและก็พูดถึงเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส 4ปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังครับส่วนของทางรัฐบาลนั้นได้มีมติเห็นชอบว่าจะให้มีการต่อโครงการกิจกรรมโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับซึ่งจะมีการ ให้พี่น้องประชาชนเริ่มใช้ได้นะครับในช่วงของเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนเป็นระยะเวลา2เดือนนะครับแล้วก็ โครงการอื่นๆอย่างเช่นช็อปดีมีคืนเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของเทศกาลปีใหม่โดยจะคุณผู้ฟังที่ ซื้อสินค้านะครับสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 30,000 บาทมีผลตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์ 2565 และก็โครงการอื่นๆนะครับที่รัฐบาลพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีเงินใช้จ่ายในช่วงของปลายปีและก็ในช่วงของเศรษฐกิจให้มันสามารถเดินหน้าได้ในช่วงของปีหน้านะครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง FM 95.5 MHz